การประกันตัวในชั้นศาลเนี่ยศาลใช้หลักเกณฑ์อะไรในการพิจารณาแล้ววงเงินที่ใช้ประกันเนี่ยศาลกำหนดยังไงใช้อะไรเป็นหลักประกันได้บ้างสุดท้ายแล้วทำยังไงถึงจะได้รับการประกันตัววันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมทนายเพชรจากช่องsrisunglawนะครับมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับว่าทำยังไงถึงจะได้รับการประกันตัวก่อนอื่นก็ต้องไปเข้าใจหลักเกณฑ์ในการประกันตัวของศาลก่อนนะครับตามธรรมดาแล้วเนี่ยกฎหมายของไทยเนี่ยหรือทั่วโลกก็ดีเนี่ยเขาวางหลักไว้ว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยตราบใดที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าเขากระทำความผิดเขาก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์เมื่อเขาเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เนี่ยก็ไม่ควรเอาเขาไปขังไว้เพราะฉะนั้นโดยหลักแล้วทุกคดีนะครับจำเลยหรือผู้ต้องหาเนี่ยควรจะได้รับการประกันตัวไปเสมอและการประกันตัวหรือขออนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยศาลก็จะต้องมีคำสั่งโดยเร็วด้วยนะครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งศูนย์เจ็ดในการพิจารณาขอประกันตัวหรือขอปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยหรือผู้ต้องหาเนี่ยศาลก็ได้วางหลักเกณฑ์ไว้ไม่ใช่ว่าจะประกันได้ทุกเคสจะอนุญาตให้ทุกเคสนะครับตามที่ระบุไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งศูนย์แปดซึ่งผมจะอธิบายดังต่อไปนี้หลักเกณฑ์ข้อแรกที่ศาลจะเอามาพิจารณาว่าจะให้ประกันตัวหรือไม่ให้ประกันตัวก็คือความหนักเบาของข้อหาที่ถูกกล่าวหาถ้าคุณถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทซึ่งมีโทษจำคุกแค่ไม่เกินสามปีโทษไม่ได้ร้ายแรงพฤติการไม่ได้ร้ายแรงแต่เมื่อไรก็ตามคุณถูกแจ้งความดำเนินคดีหรือถูกฟ้องข้อหาฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนโทษถึงประหารชีวิตอำนาจในการที่จะให้ประกันการตัดสินใจที่ให้ให้ประกันระหว่างสองข้อหานี้ก็ย่อมจะต้องแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าโทษที่ผู้ต้องหาจะได้รับเมื่อปลายทางเนี่ยมันต่างกันดังนั้นแล้วข้อแรกเลยที่ศาลจะมาพิจารณาเรื่องการให้ประกันหรือไม่ให้ประกันเนี่ยนะครับก็คือเรื่องโทษในคดีนั้นๆว่าหนักเบาแค่ไหนนะครับข้อที่สองคือพยานหลักฐานที่ปรากฏมาแล้วมีเพียงใดเหมือนข้อแรกยกตัวอย่างนะครับถึงคุณจะถูกกล่าวหาว่าฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนโดยทรมานทารุณโหดร้ายแต่ถ้าปรากฏว่าในคดีที่คุณถูกกล่าวหาเนี่ยแทบจะไม่มีพยานอะไรเลยไม่มีใครรู้เห็นเหตุการณ์เลยไม่มีร่องรอยนิ้วมือเราเนี่ยที่เกิดเหตุอาวุธที่ใช้กระทำความผิดก็ไม่พบไม่มีความเชื่อมโยงอะไรเลยมีอาจจะมีแค่คนซัดทอดเราแบบเบาๆบางๆว่าจำได้ว่าเชื่อได้ว่าน่าจะเป็นคนนี้ถึงแม้ว่าข้อหามันจะหนักศาลก็ต้องไม่ใช่พิจารณาแต่ข้อหาความรุนแรงต้องพิจารณาว่าพยานหลักฐานที่ปรากฏไม่ว่าจะเป็นในชั้นสอบสวนสืบสวนของเจ้าที่ตำรวจการสั่งของอัยการหรือแม้กระทั่งการสืบพยานบางส่วนในศาลพยานหลักฐานที่ปรากฏเนี่ยว่าไอ้ข้อหาที่เขาถูกกล่าวหาเนี่ยมันมีพยานหลักฐานมาสนับสนุนมีพยานหลักฐานปรากฏแล้วเพียงใดถ้าพยานหลักฐานปรากฏว่ามันเบาบางมากเลยโอกาสที่จะได้รับการประกันตัวก็สูงขึ้นแต่ในทางกลับกันนะครับถึงแม้ข้อหาจะไม่ได้ร้ายแรงไม่ได้รุนแรงมากอาจจะเป็นข้อหาปลอมเอกสารข้อหาทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานแต่หลักฐานมันชัดเจนจนไม่อาจปฏิเสธได้ว่าคุณกระทำความผิดมีผลตรวจลายนิ้วมือนะครับกล้องวงจรปิดมายืนยันว่าคุณเนี่ยเป็นคนทำร้ายผู้เสียหายคุณเนี่ยเป็นคน ใช้อาวุธปืนยิงผู้ตายแล้วคุณเองก็รับสารภาพทั้งในชั้นจับกุมชั้นสอบสวนมีพยานยืนยันหลายปากมันปรากฏชัดเจนจนคนทั่วไปเชื่อดูปุ๊บก็รู้ว่าคุณกระทำความผิดเนี่ยโอกาสที่รับการประกันตัวก็น้อยลงแต่ถ้าพยานฐานอ่อนถึงข้อหาร้ายแรงโอกาสประกันตัวก็มีมากขึ้นต่อมาพฤติการแห่งคดีเนี่ยเป็นยังไงคำว่าพฤติการแห่งคดีเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากเลยนะครับตัวอย่างเช่นถ้าเรามีลักษณะเป็นการกระทำความผิดที่ร้ายแรงกระเทือนต่อความรู้สึกของสังคมอย่างข่าวปัจจุบันเนี่ยเรื่องการยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจพวกกำนันนกแบบเนี้ยพฤติการที่แสดงให้เห็นว่าอาจจะทำให้ไม่ควรได้รับการประกันตัวถ้าพฤติการไปในทางอุกอาจไม่เกรงกลัวกฎหมายท้าทายกฎหมายแต่ในทางกลับกันถ้าพฤติการแห่งความกระทำความผิดเนี่ยมันน่าสงสารมากเลยนะครับไปลักทรัพย์เพราะยากจนมีความจำเป็นต้องไปเลี้ยงลูกที่ยังเล็กอยู่นะครับหรือกระทำความผิดจริงแต่ภายหลังก็ได้เยียวยาความเสียหายจนผู้เสียหายเขาไม่ติดใจเอาความแล้วแบบเนี้ยเขาก็เรียกว่าพฤติการแห่งการกระทำความผิดว่าสำนึกในการกระทำความผิดก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ศาลจะมาพิจารณาประกอบการให้ประกันหรือไม่ให้ประกันนะครับต่อมาคือเชื่อถือผู้ร้องขอประกันหรือนายประกันได้แค่ไหนอันนี้ก็ง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับถ้าหลักเป็นการเป็นเงินสดอันนี้ก็บังคับคดีได้ง่ายนะครับแต่เกิดหลักประกันเป็นที่ดินเป็นอะไรอย่างเงี้ยศาลก็ต้องดูว่าเอ๊ะน้ำหนักความน่าเชื่อถือของหลักประกันมีแค่ไหนยังไงนะครับซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเป็นประเด็นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการที่ศาลจะใช้อะไรเป็นหลักประกันเนี่ยศาลก็ต้องดูจนรอบคอบอยู่แล้วต่อมาผู้ต้องหาหรือจำเลยน่าจะหลบหนีหรือไม่อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับการที่จะปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยก็ต้องได้ได้ความแน่นอนว่าถ้าปล่อยไปแล้วเนี่ยชั้นพิจารณาหรือชั้นตัดสินคดีเนี่ยจำเลยจะมาศาลเพื่อรับฟังการพิจารณาหรือเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไม่ใช่ให้ประกันตัวแล้วหนีไปเลยดังนั้นการที่จำเลยจะหนีหรือไม่หนีเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ศาลจะต้องเอามาพิจารณาแล้วจะดูยังไงว่าจำเลยหนีหรือไม่หนีล่ะครับมันก็ต้องดูพฤติการต่างๆประกอบเช่นถ้าจำเลยเป็นคนแก่อายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ แบบเนี้ยเป็นเด็กที่ยังอายุน้อยมากเลยสิบกว่าขวบเป็นผู้หญิงที่อาจจะยังท้องอยู่นะครับชราภาพแล้วมีโรคประจำตัวแบบนี้โอกาสที่จะหลบหนีเนี่ยมันก็ยากกว่าผู้ร้ายที่เป็นผู้ชายวัยฉกรรจ์มีประวัติโชคโชนนะครับมีโอกาสที่ถ้าปล่อยชั่วคราวอีกก็อาจจะหลบหนีอีกบางคนเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำงานประจำมีอาชีพประจำของเขาอยู่แล้วเป็นพนักงานกินเงินเดือนมีธุรกิจใหญ่โตอยู่ที่ประเทศไทยอยู่แล้วหรือบางทีมีเมียมีลูกมีภาระหน้าที่อะไรที่ต้องดูแลเนี่ยโอกาสที่จะหลบหนีก็น้อยลงศาลก็พิจารณาได้กว้างขวางว่าปล่อยไปแล้วเนี่ยจะหนีไหมนะครับถ้าดูแล้วไม่น่าหนีโอกาสประกันตัวก็สูงขึ้นต่อมาพยันตรายหรือความเสียหายที่จะเกิดขึ้นจากการได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวหรือประกันตัวเนี่ยมีไหมก็คือหนึ่งผู้ต้องหาหรือจำเลยที่รับการปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยจะไปข่มขู่พยานหรือเปล่าจะไปกดดันให้พยานเปลี่ยนคำให้การหรือเปล่าจะไปใช้อำนาจอิทธิพลสั่งพนักงานสอบสวนไปวิ่งเต้นอัยการหรือเปล่าจะไปลบทำลายพยานหลักฐานจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือเปล่าความรู้สึกของคนทั่วไปเมื่อปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยเขาจะเป็นยังไงเขาจะรู้สึกไม่ปลอดภัยหรือเปล่าผู้เสียหายจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่าก็เป็นอีกหนึ่งในอันที่ศาลจะต้องพิจารณาว่าปล่อยตัวชั่วคราวแล้วเนี่ยมันจะกระทบต่อรูปคดีไหมกระทบต่อผู้เสียหายไหม กระทบต่อสังคมโดยรวมไหมเป็นอีกหนึ่งอันที่ศาลจะเอามาพิจารณาต่อมาคือคำคัดค้านของพนักงานอัยการโจทก์หรือผู้เสียหายแล้วแต่กรณีในการขอปล่อยตัวชั่วคราวของผู้ต้องหาเนี่ยผู้เสียหายโจทก์นะครับหรือพนักงานอัยการเนี่ยหรือแม้กระทั่งพนักงานสอบสวนเนี่ยก็มีสิทธิ์คัดค้านการประกันตัวได้นะครับดังนั้นแล้วศาลก็จะต้องรับฟังคำคัดค้านของคนต่างๆเหล่านี้ประกอบการขอประกันตัวด้วยโดยคดีที่มีโทษจำคุกอย่างสูงเกินสิบปีเนี่ยก่อนจะขอปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยเวลาก่อนศาลจะสั่งศาลก็ต้องสอบถามพนักงานสอบสวนหรือพนักงานอัยการก่อนด้วยนะครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งศูนย์เก้าถ้าพนักงานสอบสวนหรือพนักงานอัยการหรือผู้เกี่ยวข้องไม่คัดค้านประกันตัวเนี่ยนะครับการประกันก็ย่อมมีโอกาสมากขึ้นแต่ในทางกลับกันถ้าเขาคัดค้านโอกาสก็น้อยลงทีนี้มาดูว่าสาเหตุที่ศาลจะไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวมีอะไรบ้างก็มีอยู่ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งศูนย์แปดทับหนึ่งนะครับทุกๆคนควรจะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวการขอปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยการจะไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวต้องเข้าแค่ห้าหลักเกณฑ์ต่อไปนี้นะครับถ้าไม่เข้าต้องให้ปล่อยตัวชั่วคราวเสมออันนี้คือหลักการคือทฤษฎีคือข้อกฎหมายที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกทั่วประเทศแต่การอนุวัตหรือการปรับใช้ในประเทศไทยเนี่ยจะเป็นไปตามนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมพูดตามตรงว่าขึ้นอยู่กับดุลพินิจจริงๆของผู้พิพากษาในบางคดีที่เป็นคดีมาตรการคดีเกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐเนี่ยบางครั้งก็สั่งกันโดยที่ขัดต่อหลักกฎหมายตัวนี้นะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องการเมืองเราจะไม่วิจารณ์แต่ก็ต้องพูดตามตรงว่าธรรมดาแล้วเนี่ยคดีทั่วไปศาลก็อนุญาตให้ประกันตัวอยู่ยกเว้นบางคดีที่มันจะมีมาตรฐานหรือเป็นที่รู้กันในวงการว่าประกันตัวยากมากนะครับหรือแทบจะไม่มีโอกาสเลยตัวอย่างเช่นคดียาเสพติดที่มียาเสพติดจำนวนสูงมากๆๆๆเลยเป็นแสนเป็นล้านเม็ดแบบเนี้ยคุณจะอ้างหลักเกณฑ์อ้างทฤษฎีข้อกฎหมายอะไรเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้ประกันตัวนะครับคดีฟอกเงินนะคดีอาชญากรรมข้ามชาติอะไรแบบนี้นะครับแต่ธรรมดาคดีทั่วไปเนี่ยถ้าไม่เข้าเป็นคดีที่รุนแรงร้ายแรงอะไรเนี่ยส่วนใหญ่ศาลก็ให้ประกันตัวหมดขึ้นอยู่กับหลักประกันจะเท่าไหร่แล้วทำยังไงล่ะครับถึงจะเพิ่มโอกาสหรือทำให้ศาลรับรู้ได้ว่าเราควรจะได้รับการประกันตัวศาลจะมารู้ข้อเท็จจริงจากฝั่งเราได้ยังไงนะครับต้องบอกว่าตามระเบียบของราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมเนี่ยว่าด้วยการปล่อยตัวชั่วคราวพศสองห้าสี่แปดเนี่ยก็วางหลักไว้ว่าในการขอปล่อยตัวชั่วคราวหรือขอประกันตัวของผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยผู้ต้องหาหรือจำเลยก็สามารถเสนอข้อเท็จจริงมาเพื่อให้ศาลใช้สำหรับการประกอบการขอปล่อยตัวชั่วคราวหรือขอประกันตัวได้ซึ่งทางปฏิบัติเนี่ยเราก็จะทำเป็นคำแถลงประกอบการขอประกันตัวบรรยายสาเหตุต่างๆที่ศาลควรจะให้เราได้รับการประกันตัวเช่นเราไม่หลบหนีแน่นะพฤติการไม่ค่อยรุนแรงข้อหาก็ไม่ได้หนักพยานหลักฐานก็ไม่มีด้วยเหตุผลต่างๆอย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับซึ่งในส่วนนี้ผมก็เคยได้ทำคลิปอธิบายไว้อย่างละเอียดแล้วเกี่ยวกับการทำแถลงประกอบการขอปล่อยตัวชั่วคราวก็ ไปติดตามรับชมได้ตามคลิปนี้นะครับ ต่อมามาดูกันว่าใครขอประกันตัวได้บ้าง คนที่จะยื่นขอประกันตัวได้ก็มีผู้ต้องหาหรือจำเลยที่ถูกขังอยู่นั่นเอง หรือบุคคลที่มีประโยชน์เกี่ยวข้องเช่น บิดามารดาสามีภรรยานะครับ หรือคนอื่นๆที่ศาลเห็นว่ามีความใกล้ชิดสนิทสนมนะครับ ตามที่ผมขึ้นให้ดู ต่อมามาดูกันนะครับว่าแล้วราคาหลักประกันเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ ก็ต้องบอกว่าการตีราคาตีหลักประกันเนี่ยนะครับเป็นดุลยพินิจโดยแท้ของศาลขึ้นอยู่กับฐานข้อหาหรือความรุนแรงของการกระทำความผิดตามมาตรฐานที่ผมเอาขึ้นให้ดูเนี่ยนะครับ ตัวอย่างเช่นโทษจำคุกไม่เกินห้าปีก็ไม่ควรเกิน หนึ่งแสน บาท โทษจำคุกไม่เกินสิบปีก็ไม่ควรเกิน สองแสน บาท โทษจำคุก สิบถึงสิบห้า ปีก็ สองแสน ถึง สามแสน อย่างไรก็ตามเนี่ยประกาศหรือระเบียบดังกล่าวเนี่ยนะครับไม่ได้บังคับว่าผู้พิพากษาทุกคนต้องใช้ดุลพินิจแบบนี้นะครับเป็นแค่แนวทางให้ดูไว้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นในทุกคดีเนี่ยศาลอาจจะใช้ดุลพินิจในการกำหนดหลักประกันต่ำกว่านี้ก็ได้ สูงกว่านี้ก็ได้ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยอย่างที่ผมพูดถึงไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราตกเป็นผู้ต้องหาหรือจำเลยมีความจำเป็นต้องการประกันตัวเนี่ยถ้าต้องการรู้หลักประกันที่แน่นอนเนี่ยที่ดีที่สุดเลยก็อาจจะติดต่อสอบถามไปยังประชาสัมพันธ์ของศาลนั้นๆซึ่งจะรู้รายละเอียดของศาลตัวเองดีที่สุดนะครับแล้วเราจะใช้อะไรเป็นหลักประกันได้บ้างในการขอประกันตัวนะครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสี่เนี่ยหลักประกันเนี่ยมันก็มีสามอย่างนะครับคือเงินสดหลักทรัพย์แล้วก็บุคคลมาประกันดังนั้นทางปฏิบัติแล้วผมจะพูดถึงหลักประกันที่เรานิยมใช้กันบ่อยๆนะครับก็คือเงินสดเอาเงินสดไปวางที่ศาลเลยโฉนดที่ดินนสสามอะไรต่างๆที่ถือว่าเป็นหลักประกันอย่างหนึ่งพันธบัตรรัฐบาลสลากออมสินธกสก็เป็นหลักประกันอย่างหนึ่งหรือเอาเงินไปฝากไว้ในธนาคารฝากประจำให้ออกใบรับรองเงินฝากพร้อมสมุดเงินฝากมาแล้วก็เอาสมุดเงินฝากพร้อมใบรับรองเงินฝากนั้นเนี่ยไปประกันตัวก็ทำได้นะครับหรือใช้บุคคลใกล้ชิดสนิทที่เป็นข้าราชการมีตำแหน่งเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นญาติกับผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยมาประกันตัวก็นิยมใช้กันอีกอย่างหนึ่งเลยสำหรับคนที่ไม่มีเงินไม่มีหลักประกันไม่มีญาติก็คือการเช่าหลักประกันหรือการขอหนังสือรับรองของบริษัทประกันตัวนั่นเองซึ่งในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะมีโอกาสทำคลิปอธิบายขั้นตอนและวิธีการการขอเช่าหลักประกันโดยละเอียดต่อไปนะครับซึ่งขั้นตอนการประกันตัวทุกวันนี้ค่อนข้างสะดวกมากเลยนะครับการประกันตัวในชั้นศาลเนี่ยเราสามารถเข้าไปติดต่อที่ประชาสัมพันธ์ของศาลขอแบบฟอร์มขอรายละเอียดนะครับเขาก็จะให้เรากรอกแบบฟอร์มนะครับยื่นเอกสารหลักฐานต่างๆไปโดยที่อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ทนายความก็ได้นะครับพอยื่นเสร็จแล้วถ้าเป็นคดีที่ไม่ร้ายแรงนักส่วนใหญ่ศาลก็อนุญาตแล้วก็วางเงินวางหลักประกันผู้ต้องหาก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมาแต่อย่างไรก็ตามในคดีที่อาจจะยุ่งยากซับซ้อนหรือเราต้องการคนดูแลต้องการความมั่นใจในการประกันตัวเนี่ยก็สามารถให้ทนายความไปช่วยยื่นคำร้องขอประกันตัวพร้อมกับทำคำแถลงประกอบการประกันตัวอย่างที่ผมบอกให้ฟังแล้วก็จะเพิ่มโอกาสเพิ่มความมั่นใจในการได้รับการประกันตัวมากขึ้นนะครับแล้วถ้าเกิดศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวต้องทำยังไงล่ะครับทีนี้ในหลายๆครั้งในหลายคดีเนี่ยศาลชั้นต้นก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัวดูแล้วเนี่ยยังก้ำกึ่งอยู่ดูแล้วยังไม่ชัวร์ศาลชั้นต้นก็อาจจะไม่ให้ประกันตัว ซึ่งเราก็มีสิทธิ์ยื่นคำร้องอุทธรณ์คำสั่งไม่ให้ประกันตัวไปยังศาลอุทธรณ์นะครับศาลอุทธรณ์ก็จะมีคำสั่งมาโดยเร็วประมาณวันถึงสองวันทุกวันนี้ก็มีคำสั่งแล้วว่าจะให้ประกันหรือไม่ให้ประกัน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยหลายๆคดีที่ศาลชั้นต้นไม่ให้ประกันศาลอุทธรณ์กลับมาก็ให้ประกันก็มีเยอะมากนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับการทำคำร้องอุทธรณ์คำสั่งไม่ให้ประกันตัวการแก้ไขปัญหาเมื่อศาลไม่ให้ประกันตัวเนี่ยผมก็นำคลิปอธิบายไว้แล้วไปติดตามรับชมได้เลยนะครับแล้วประกันตัวเสร็จแล้วต้องทำยังไงต่อล่ะครับประกันตัวเสร็จแล้วก็ต้องเตรียมต่อสู้คดีต่อนะครับไม่ใช่ประกันตัวและจบคดีชนะกับบ้านสบายใจก็ต้องมีกระบวนการการเตรียมที่จะต่อสู้คดีอาญาต่อตั้งแต่การให้การชั้นสอบสวนการขอความเป็นธรรมการเตรียมการต่อสู้คดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งผมก็ทำคลิปไว้อธิบายไว้เช่นเดียวกันก็ไปติดตามรับชมได้ในคลิปนี้นะครับก็สำหรับวันนี้หวังว่าเพื่อนๆที่รับฟังคลิปนี้จนจบเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์นะครับว่าเอ๊ะการประกันตัวเนี่ยศาลเขาใช้หลักเกณฑ์ยังไงมีขั้นตอนมีกระบวนการมีหลักประกันมีอะไรที่เราจะต้องรู้บ้างเกี่ยวกับเรื่องการขอประกันตัวเนี่ยผมมีตอนต่อๆไปที่จะเอามาให้เพื่อนได้รับชมกันเยอะเลยเช่นการติดกำไล อี เอ็ม เงื่อนไขในการประกันตัวการคัดค้านการขอประกันตัวการใช้โฉนดใช้ตำแหน่งประกันตัวการเช่าหลักประกันหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามสาระน่ารู้เรื่องนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ